อ่าเริ่ม
กอไก่ กอไข่ กัวก็ขวด ก็พายเข้านาก็คนขึงขังก็ละข้างข้างฝาหนูใจกล้า ตัวจานใจดี ตัวสิงตัวสิงตีตัง ตัวช้างวิ่งหนี ตัวโชล่างตี โชโชคู่กันตัวหญิงสอผ้า ชอชลาโฉมพัน เราปตักหุนทัน ตะตอนเข้ามาลอง
ทอ
ทอตันมันโทหน้าขาว เต่าเท่าเลือนย่องตอนเนนไม่มาลนโลเลต้องที่มนถ้าเต่าหลังตุ้งทะทงแบกขนตัวทหารอดทนตัวจนผืนที่ยม นหนูแบกขน
นออะไร
นอหนู ปอใบไม้ป๊อบผม ปลาตากลม พึ่งทำรังพฝ่าต้นทางพวานวันตั้งแต่จะอาบวันจาก เมื่อการใบ มากึกกักเราอยากเที่ยวใหญ่เราเรือพาไปเราลิงไต่ลาวแหวนลงเจ้า วานมันก็ใหญ่ ไอ้ที่
สศาลา
เรียกหนัง ก็ชี้หนวดยาวเหี่ยวหลังนอน เราหยิบใจว่า จาจาจุลาป้ายประโยค
ออะไร
องอ่านเว
ออ่างอะไร
ไม่เบี้ยว
ออ่างเนืองนอง
ก็นานหนึ่งนอง
ฮอนกฮูก
ตาตู
เยี่ยม